ฟุตบอลออสเตรเลียนเอลีกประเทศออสเตรเลีย ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สิบเอ็ด โอ๊คแลนด์ เอฟ ซี พ่ายนิวคาสเซิลเจ็ตส์ เอฟ ซี หนึ่งสาม เวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอเรอร์สพ่าย MacarthurFC ศูนย์หนึ่ง เมลเบิร์นวิคตอรี เอฟ ซี ชนะเพิร์ทกลอรี เอฟ ซี สามสอง บริสเบนโรร์พ่ายเวลลิงตันฟีนิกซ์ เอฟ ซี ศูนย์สาม เมลเบิร์นซิตี้ เอฟ ซี เสมอซิดนีย์ เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์ อเดเลดยูไนเต็ด เอฟ ซี พ่ายเซ็นทรัลโคสต์มารีเนอร์ส ศูนย์สี่ สรุปตารางคะแนน นัดที่ สิบเอ็ด จ่าฝูงเป็นของโอ๊คแลนด์ เอฟ ซี มี ยี่สิบ คะแนน ที่ สอง เป็นซิดนีย์ เอฟ ซี มี สิบเก้า คะแนน ที่ สาม เป็นบริสเบนโรมี สิบแปด คะแนน ที่ สี่ เป็น MacarthurFC มี สิบแปด คะแนน เมลเบิร์นวิคตอรี เอฟ ซี ที่ ห้า นิวคาสเซิลเจ็ตส์ เอฟ ซี ที่ หก อเดเลดยูไนเต็ด เอฟ ซี ที่ เจ็ด เมลเบิร์นซิตี้ เอฟ ซี ที่ แปด ดาวซัลโวฟุตบอลออสเตรเลียนเอลีกประเทศออสเตรเลีย นัดที่ สิบเอ็ด แฮร์รี่ซอเยอร์ MacarthurFC ห้า ประตู ไอเฟนิยีเอเซ่ เวลลิงตันฟีนิกซ์ เอฟ ซี ห้า ประตู นิโคลัสเบอร์โกส เมลเบิร์นวิคตอรี เอฟ ซี ห้า ประตู ลัชชิลันโรส นิวคาสเซิลเจ็ตส์ เอฟ ซี ห้า ประตู แซมคอสโกรฟ โอ๊คแลนด์ เอฟ ซี สี่ ประตู โจโลลี่ ซิดนีย์ เอฟ ซี สี่ ประตู อเล็กซ์บาโดลาโต นิวคาสเซิลเจ็ตส์ เอฟ ซี สี่ ประตู อัลฮัสซันตูเร่ ซิดนีย์ เอฟ ซี สี่ ประตู ฟุตบอลออสเตรเลียนเอลีกประเทศออสเตรเลีย นัดที่ สิบสอง วันจันทร์ที่ ห้า มกราคมบ่าย สามโมง MacarthurFC พบโอ๊คแลนด์ เอฟ ซี วันอังคารที่ หก มกราคมบ่าย สามโมง เมลเบิร์นซิตี้ เอฟ ซี พบบริสเบนโรร์วันศุกร์ที่ เก้า มกราคมบ่าย สามโมงสามสิบห้า นาที บริสเบนโรร์พบโอ๊คแลนด์ เอฟ ซี วันเสาร์ที่ สิบ มกราคมบ่ายโมงตรง เมลเบิร์นวิคตอรี เอฟ ซี พบเวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอเรอร์ส บ่าย สามโมงสามสิบห้า นาที MacarthurFC พบซิดนีย์ เอฟ ซี ห้าโมงสี่สิบห้า นาที เพิร์ทกลอรี เอฟ ซี พบเซ็นทรัลโคสต์มารีเนอร์ส วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม เก้าโมงเช้า เวลลิงตันฟีนิกซ์ เอฟ ซี พบอเดเลดยูไนเต็ด เอฟ ซี บ่ายโมงตรง เมลเบิร์นซิตี้ เอฟ ซี พบนิวคาสเซิลเจ็ตส์ เอฟ ซี ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ